สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาบำรุงมะนาวนะคะ มะนาวที่ยายปานปลูกไว้เนี่ยค่ะ เพิ่งปลูกนะคะ ติดง่ายมากเลยนะคะ ที่ยายปานทำคลิปไปเนาะ กำลังแตกยอดอ่อน นะคะ หนอนเพี้ยนะคะ ชอบมากเลยค่ะ แตกยอดอ่อนๆแบบนี้ เราก็จะมาป้องกันหนอนเพี้ยนะคะ แล้วก็บำรุงให้ต้นมะนาวของเรานะคะ แข็งแรง แตกยอดได้ดีค่ะ บำรุงดินด้วยนะคะ เราก็จะไปดูวิธีทำเลยค่ะ เราก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ ท่านผู้ชมมีมากมีน้อยใส่ได้เลยนะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ มีวิตามินบีมากมายเลยค่ะ ทำให้พืชผักของเราลำต้นแข็งแรง ใบเขียวใบงาม ทำให้ดินร่วนซุย นะคะ เดี๋ยวปังก็ใช้ประมาณสองลิตรเนาะวันนี้ ต่อมาเราก็จะใช้น้ำส้มควนไม้นะคะ ป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ยต่างๆเนี่ยค่ะ สารที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ ก็คือการเผาถ่านนั่นเอง นะคะ ใส่ลงไปนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ยต่างๆนะคะ เป็นสารจับใบด้วยค่ะ เราก็จะเอาใส่ลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ คนนะคะ ส่วนผสมทั้งหมด ให้เข้ากันให้ดีค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับใช้รดได้หมดเลยค่ะ เราก็จะใช้รดนะคะที่โคนต้นเลยค่ะ ทำให้ดินของเราร่วนซุยให้ลำต้นแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นมะเขือนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ ยายปังก็จะใช้รดนะคะ อาทิตย์ละสองหรือสามครั้งค่ะ บำรุงดินทำให้ดินของเราร่วนซุยนะคะ แล้วก็ป้องกันพวกมดแมลงต่างๆนะคะ ที่ซุกซ่อนอยู่ เราก็จะมาฉีดพ่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดอ่อนๆแมลงชอบมากเลยนะคะ หนอนเพลี้ยต่างๆเนาะ กำลังแตกยอดเลยค่ะ กำลังแตกยอดอ่อนเลย เราจะใช้ฉีดพ่นนะคะ สัปดาห์ละสองหรือสามครั้งค่ะ กำลังโต กำลังแตกยอดแตกใบเลยนะคะ เขือของเรานะคะ ป้องกันเอาไว้ก่อนเลย หนอนเพลี้ยต่างๆเนาะ ค่ะ ฉีดไว้ ป้องกันเลยนะคะ พวกแมลงชอบ มาตอนกลางคืน ตอนค่ำเนาะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยค่ะ แมลงหนอนเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกมดนะ ใช้ฉีดพ่นไว้เลย มาดู ต้นดาวเรืองนะคะ งามมากเลยค่ะ บำรุงดินนะคะ ทำให้ดินของเราร่วนซุย ใบเขียวใบงามค่ะ เราไม่ต้องไปหาปุ๋ยแพงๆนะคะ เราปลูกพืชผักสวนครัวไว้ในบ้านเนี่ยค่ะ เราใช้น้ำยาล้างจานนะคะ น้ำส้มควันไม้แค่นั้นเองนะคะ ป้องกันหนอนเพลี้ยที่มากัดกินใบผักของเรานะคะ ยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ เราก็ เอามาฉีดพ่นเลยค่ะ หรือเราจะใช้รถก็ได้นะคะ พืชผักสวนครัวของเราไม่เยอะนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ